สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player นะครับเป็น Android Player ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็น X เก้า แปด H Pro นะครับตัวนี้ สามารถ เข้าเล่น YouTube ได้นะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับต่ออินเทอร์เน็ตนะครับต่อ Wi-Fi แล้วก็ดู YouTube ได้เลยนะครับแล้วก็มีแอปต่างๆนะครับดู พูดง่ายๆว่าเป็นระบบ Android นั่นเองนะครับก็คือต่อ ต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าต่อ Wi-Fi เข้าดู YouTube ได้เลยนะครับและตัวนี้รองรับ รองรับไฟล์ถึงในระดับ โฟร์ เค นะครับถ้าหากว่าเรามีไฟล์ โฟร์ เค นะครับเล่นได้เลยนะครับตามสเปคเขานะครับ เอาละครับผมจะเปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเมื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูหน้าจอนะครับคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับเครื่องนี้เล็กๆกระทัดรัดแต่สวยงามมากครับคุณผู้ชม ผมทำการทดสอบด้วย การให้มันอ่านไฟล์ภาพยนตร์จาก external hard disk ลูกนี้แล้วก็ต่อช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปนะครับ hard disk ก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ตัวเล็กๆแต่ แจ่มจริงๆนะครับแจ๋วจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากครับคุณผู้ชมครับดูครับ ต้องมาดูข้างๆนะครับภาพมันถึงจะ สวยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับผมเปิดไฟไว้หนึ่งหลอดด้านหน้าแบบนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะ เขาเรียกอะไรนะครับมันสะท้อนนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมจะลองต่ออินเทอร์เน็ตนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะลองลองต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ ทำการ เปิด YouTube ให้ทุกท่านดูนะครับอันดับแรกนะครับถ้าหากว่าเราจะเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะต้องมาที่ อ่า setting ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับมาที่ setting แบบนี้นะครับ อ่า setting นะครับแล้วก็ กดเข้าไปเลยนะครับเมื่อมาที่ setting แล้วก็ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมก็เชื่อมต่อแล้วนะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อทำการเชื่อมเครือข่าย Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของเราแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ออกมาแล้วก็ไปที่แอป YouTube ได้เลยครับตัวนี้นี่ครับแอป YouTube นะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าที่บ้านเรามีเน็ตนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับก็คือต่อเน็ตหรือถ้าไม่มี Wi-Fi แล้วก็ต่อจากเน็ตมือถือของเราได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับอย่างเช่นดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ภาพก็ถือว่าสวยงามครับคุณผู้ชมครับภาพสวยนะครับ นี่ครับ โอ้ภาพสวยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมดู YouTube นะครับ โฆษณานะครับอยู่ดู YouTube แต่สวยมากๆครับ
มั่นใจรับประกันตัวรถและระบบ
นี่คือ Media Player นะครับเป็น Android นะครับเป็นกล่อง Android นั่นเองนะครับดู ดู YouTube ได้เลยนะครับนี่ผมเปิด YouTube นะครับตอนนี้
รีบเลย
ภาพสวยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ดูภาพนะครับ โอ้โหภาพสวยมากครับ ดูครับภาพครับสวยมากๆนะครับ อือหือนี่คือผลงานของเจ้าตัวนี้แหละครับเป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับของใหม่แกะกล่องครับตัวนี้ ดู YouTube ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับให้ภาพที่ สวยงามนะครับคุณผู้ชมก็ดูเอานะครับภาพจาก YouTube นะครับอ่ะ หลังจากที่ออกจาก YouTube แล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็เดี๋ยวผมจะมาที่ ให้ทุกท่านได้ดูไฟล์ภาพยนตร์จาก external hard disk ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็มาที่ โปรแกรมอ่านหนังหรือโปรแกรมอ่านไฟล์นะครับมันจะชื่อว่า เค ดี Play นะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับตัว เค ดี Play ตัวนี้ ถ้าตัวอื่นๆมันก็พอเล่นได้แต่มันบางทีเสียงไม่ออกแต่ตัวนี้เสียงออกแน่นอนครับกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปที่ เค ดี Play ตัวนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ มาที่ Movie นี่เองนะครับมาที่ Movie นะครับ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา คำว่า วิดีโอนะครับนี่ครับก็กดไปเลยนะครับวิดีโอ วิดีโอแล้วก็มาที่ไฟล์นะครับกดไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ Free Agent เนี่ยนะครับตัวนี้แล้วก็มาที่ อ่า Movie นะครับนี่ครับ Movie Trailer นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ โอ้โหสวยงามครับคุณผู้ชมครับ เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับมีรีโมทนะครับของใหม่นะครับ ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ให้ภาพที่คมชัดสวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวลองลองดู เดี๋ยวลองลองดูเรื่องอื่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูไฟล์ภาพยนตร์เรื่องอื่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองดูไฟล์ดูดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับดูความแจ่มความสว่างนะครับโอ้โห ตัวเล็กๆกระทัดรัดแต่การอ่านไฟล์นี้สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ การอ่านไฟล์นี้นี่ขนาดเปิดไฟนะครับเนี่ย อ่านไฟล์ดีนะครับตัวนี้แสงดีมากครับนี่ Epson อี วี เอ็กซ์ สิบสี่ ตัวนี้ก็แสงดีเหลือเกินนะครับ ขนาดผมเปิดไฟไว้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ขนาดเปิดไฟใส่ด้านหน้านะครับนี่คือผลงานของเจ้า Media Player ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับของใหม่แกะกล่องนะครับสวยงามครับ
Here we go. Here we go.
สวยงามนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา สามพัน บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใด สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ